สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวรีวิวงานฝันร้ายดูแลผู้เฒ่าวัย 88 ที่มีความต้องการทางเพศสูงแถมหลงตัวเองสุดๆประเทศที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยทำให้พบผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังจำนวนมากขึ้นและพวกเขาจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างไรก็ตามผู้สูงอายุก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกันการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่การกินดื่มและเที่ยวพักผ่อนเท่านั้นแต่ยังมีความต้องการทางเพศที่อาจจะกลายเป็นปัญหาได้อีกด้วยเช่นเดียวกับเรื่องราวของผู้หญิงแซ่จูวัย 48 ปีเธอเป็นม่ายมา 3 ปีแล้วและต้องออกไปทำงานเพื่อเลี้ยงชีพโดยได้รับมอบหมายให้ดูแลชายชราแซ่เหลินวัย 88 ปีซึ่งอาศัยอยู่คนเดียวมาเป็นเวลาหลายปีหลังจากภรรยาเสียชีวิตแต่เนื่องจากอายุที่มากขึ้นจึงมีปัญหาในการดูแลตัวเองเมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากของพ่อลูกๆจึงต้องการหาคนมาดูแลโดยหญิงแซ่จูเล่าว่าชายชราคนนี้ถือเป็นนายจ้างคนที่สองของเธอโดยเธอได้ทำข้อตกลงอย่างชัดเจนก่อนเริ่มงานว่าหน้าที่ของเธอมีเพียงทำความสะอาดทำอาหารและงานบ้านต่างๆซึ่งอีกฝ่ายก็เห็นด้วยและตกลงตามนั้นแต่เมื่อเธอเริ่มงานจริงก็เกิดปัญหาขึ้นทันทีเมื่อเธอทำอาหารและเรียกเขาให้มาทานข้าวกลับถูกอีกฝ่ายเข้ามาสวมกอดและพยายามที่จะจูบเธอโชคดีที่เธอต่อต้านอย่างรุนแรงทำให้ชายชราไม่สามารถล่วงเกินมากไปกว่านั้นแต่นั่นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเธอเล่าต่ออีกว่าหลังจากความพยายามครั้งแรกไม่สำเร็จชายชรายังคงพยายามที่จะจูบเธออีกหลายครั้งและเธอก็กลัวว่าพฤติกรรมของอีกฝ่ายจะแย่ลงเรื่อยๆจึงตัดสินใจลาออกและแจ้งเรื่องดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งชายชรายอมรับว่าเขาจูบบนใบหน้าของเธอจริงแต่ทั้งสองไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มากกว่านั้นและยังโบยว่าเธอเป็นฝ่ายส่งสัญญาณให้เขาตั้งแต่เริ่มที่บอกว่าเธอเป็นม่ายมาหลายปีและปัจจุบันไม่มีสามีนั่นหมายถึงผู้หญิงคนนี้ก็มีเจตนาเช่นเดียวกันกับเขาอย่างไรก็ตามเพื่อนบ้านได้ออกมาแฉชายชราเพิ่มเติมด้วยว่าครั้งหนึ่งเธอเคยแนะนำผู้ดูแลสองคนกับชายชราคนนี้และเมื่อพูดคุยรายละเอียดกันแล้วทำให้เธอได้รู้ว่าทั้งหมดมันเป็นแค่การเสแสร้งชายชราไม่ได้กำลังมองหาผู้ดูแลจริงๆแต่เขาต้องการผู้หญิงมาอยู่ด้วยและการกระทำของเขาอาจทำให้ผู้ดูแลหวาดกลัวอีกทั้งเพื่อนบ้านในละแวกนี้ต่างก็รู้กันดีว่าชื่อเสียงของชายชราคนนี้ไม่ค่อยดีนักขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ